สวัสดีค่ะแพรวอีซูซุลำปางค่ะวันนี้นะคะแพรวอยู่กับนี่นะคะลูกค้าของแพรวนะคะพี่หนุ่ยแล้วก็น้องนิกวันนี้มารับรถใหม่ป้ายแดงวันนี้นะคะก็อยากจะมาส่งแรงบันดาลใจ ให้กับคนที่อยากจะได้รถใหม่ป้ายแดงพี่หนุ่ยเดี๋ยวแพรวจะขอถามหน่อยว่าเราได้วางแผนเอาไว้ก่อนไหมว่าเราจะได้มารับรถป้ายแดงในวันนี้ค่ะค่ะเล่าให้ฟังหน่อย
มีวางแผนไว้นานแล้วค่ะ สักประมาณ เจ็ดแปดปีค่ะ
โอ้
มีครั้งหนึ่งน้องเงินเดือนออก พาลูกมาเที่ยวบิ๊กซีเห็นรถอีซูซูเนี่ยเขาไปตั้งบูธก็บอกว่าอยากได้ไหมลูก ลูกก็บอกว่าหนูจะเอาสีเทาเลยบอกว่าเอางี้ไหมเรามาแลกกันน้องนิกเรียนให้จบ ถ้าน้องนิกจบปตรีปุ๊บแม่จะออกให้เลยน้องนิกน้องนิวก็บอกว่าโอเค ผมจะตั้งใจเรียนให้จบ
อืม
ถามว่าทำไมถึงเลือกรถอีซูซูเพราะรักมานานละ เพราะว่าหนึ่งประหยัดน้ำมันสองสวยงามเนาะดีด้วย
จ้ะ แสดงว่าวางแผนเอาไว้ก็หลายปีแล้วแต่ก็ต้องมีพันธสัญญาแลกกันว่าเฮ้ยถ้าคุณอยากได้คุณต้องตั้งใจเรียนนะ
หลายปีละ ค่ะค่ะ ใช่
นะลูกชายก็ทำได้นะอย่างหวังนะคะตัวพี่หนุ่ยเองเนี่ยติดตามแพรมาแล้วถึงเจ็ดปีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คือถ้าพูดถึงเมื่อเจ็ดปีที่แล้วเนี่ยมันไม่แปลกที่จะเลือกแพรวเพราะว่าแพรวอยู่บนโซเชียลคือมั่นใจได้ว่าเป็นเซลล์จริงๆไม่ใช่มิจฉาชีพมีแพรวแค่คนเดียวด้วยซ้ำที่อยู่บนสื่อออนไลน์
ค่ะ ค่ะ
เพราะงั้นจะไม่แปลกเลยถ้าเลือกกันตั้งแต่ตอนนั้นแต่วันนี้ผ่านมาเจ็ดปีแล้วพี่มาเลือกให้แพรวดูแลทำไมพี่ถึงยังเลือกแพรวอยู่คะ
ค่ะ <laughs> คือเจอกันในเฟซเนาะก็เลยเล่าให้ฟังว่าเออเนี่ยลูกพี่ก็อยากได้นะตอนนี้เขาอยู่ปวชปีสองเขาก็อยากได้นะน้องแพรวบอกว่า ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวถ้าน้องเรียนจบ
จ้ะ
เดี๋ยวแพรวจะดูแลให้นะพี่ก็สู้ๆนะ บอกน้องด้วยน้องสู้ๆนะน้องน้องสองคนเนาะ
เออ จ้ะ
ค่ะน้องนิกกับน้องนิวบอกว่าเออสู้ๆแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวถึงเวลาแล้วถ้าพี่หนุ่ยพร้อมแพรวจะดูแลพี่หนุ่ยเองน้องแพรวก็
อืม
น่ารักด้วยก็คือต่างคนก็ต่างติดตามอย่างมีปัญหาอะไรก็อย่างพี่ไม่เข้าใจเลยพี่ก็จะถามน้องแพรวได้ไม่ใช่แค่เรื่องรถน้องแพรวก็ให้คำปรึกษาพี่มาตลอดให้กำลังใจพี่มาตลอดค่ะก็เลยเลือกน้องแพรวนี่แหละค่ะ
จ้ะ จ้ะ อืม โอ้ยคือขอบคุณมากๆเลยคือยังจำคำพูดที่คุยกันเมื่อเจ็ดปีที่แล้วได้ทุกอย่างเลยนะคะต้องขอบคุณพี่มากๆเลยนะคือแพรวเห็นพี่อะตั้งแต่เมื่อเจ็ดปีที่แล้วนะพี่ติดตามกันมาตั้งแต่ตอนนั้นอะแล้วทีนี้คือแพรวเห็นนั่นแหละว่าพี่สู้ชีวิตมาเสมอนะคะใน
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ สู้ ค่ะ
Facebook นี่ได้เห็นกันมาตลอดสู้ชีวิตมาและนะคะมีความรู้สึกที่เจ็บปวดบางอย่างที่ทำให้เราคิดว่าฉันต้องได้สักวันฉันต้องทำได้
ค่ะ ค่ะ
อ่ามีแรงขับเคลื่อนตัวนั้นอยู่นะคะแล้ววันนี้อยากจะ
ค่ะ
ให้พี่ให้แรงบันดาลใจกับคนที่เขาสู้ชีวิตแล้วก็วันหนึ่งอ่ะฉันต้องทำมันให้ได้แหละไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะแต่วันนี้พวกเขาหมดไฟแล้วก็ท้อนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พี่อยากจะบอกอะไรกับพวกเขาและให้กำลังใจอะไรกับพวกเขาดีอ่ะให้เลยค่ะต้องตรงนี้เลย
ก็คือว่า เราพยายามมองคนที่เขาทุกข์กว่าเรา เราอย่าไปมองคนที่เขารวยสูงกว่าเรา เราพยายามมองคนที่เขาทุกข์กว่าเราให้มากๆ
อืม
เพราะว่าวันใดวันหนึ่งถ้าเรามีความพยายามมานะในสิ่งนั้นๆนะคะ มันก็จะได้มาอย่างที่เราคิด สิ่งที่สำคัญที่สุดคือประหยัดแล้วก็อดออมเพื่อคนในครอบครัว เพื่อตัวเราเอง เพื่อลูก
อืม
ถ้าเรามีความพยายามมันก็ได้ค่ะ
อ่าพี่เขาบอกว่าถ้าคุณตั้งใจนะอยากจะมีอะไรสักอย่าง
ค่ะ ถ้าคุณตั้งใจ
ขอแค่คุณมุ่งมั่นตั้งใจกับมันจริงๆ
มุ่งมั่นในสิ่งนั้นค่ะ
นะคะแล้วก็อย่าไปท้อนะอย่าไปท้อ
ค่ะ
อย่าไปหมดไฟ อย่าไปเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นที่เขาดีกว่าที่เขาสูงกว่ารวยกว่าค่ะแค่ให้เรามองในสิ่งที่เรามี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พยายามตั้งใจทำมันอย่างเต็มที่
ค่ะ
แล้วสักวันนะเราจะได้ในสิ่งที่เราฝัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะพี่เนาะ
ค่ะ
สุดท้ายนี้พี่หนุ่ยและน้องนิกเลือก Isuzu เพราะ D-Max ดีจริงโดนใจทุกเจน
ดีแม็กดีจริงโดนใจทุกเจน
เย
ดีแม็กดีจ้ริงๆค่ะ
นี่วันนี้นะคะแพรวก็ยินดีด้วยแล้วก็ดีใจด้วยมากๆเลยนะคะทั้งพี่หนุ่ยแล้วก็น้องนิกนะคะสำหรับรถใหม่ป้ายแดง
ค่ะ
และก็ที่สำคัญคือรถคันนี้ตั้งใจไว้ว่าจะซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดลูกชายด้วยนะคะเมื่อเดือนสิงหาคม
มอบให้ลูก ค่ะ
แต่แพรวก็ต้องขออภัยที่เลื่อนจนมาถึงวันนี้ด้วยหลาย
ไม่เป็นไรค่ะ
ๆอย่างนะคะต้องขออภัยด้วยนะคะ วันนี้นะคะก็จะขออนุญาตนะให้เป็นเค้กย้อนหลังนะคะสำหรับวันเกิดจริงๆมันจะต้องให้ตั้งแต่เดือนที่แล้วนะคะแล้วก็มีของขวัญเล็กๆน้อยๆติดมือให้ด้วยนะโอเคมานะคะ
ค่ะ ค่ะ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you อ่ะ
To you Happy birthday Happy birthday to you จับมาลูกจับขอบคุณค่ะ
อ่ะเป่าครับเป่าเป่าเป่า โอเค
เออ
ก็ให้สุขภาพแข็งแรงนะคะสุขภาพแข็งแรงแล้วก็เฮงๆปังๆให้โชคดีเสมอนะเหมือนครั้งนี้นะคะโอเควันนี้ก็มีของขวัญเล็กน้อยนะคะ
ค่ะ
ที่จะมอบให้นะคะเป็นของขวัญวันเกิดเล็กน้อยนะคะโอเคมาเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยนะคะ
โอเค